สบายดี
ไปดี
สิไปใส่
ไปโรงเรียน
ห้องเฮียนอยู่ไกลบ่
บอ
หนาวบ่
บอ
<laughs> กินข้าวแล้ววะ
แล้ว
กินกับหยัง ฮะ กินกับใส่กรอกเอาเจ้าของกินกับใส่กรอกเพิ่นกินกับหยังวะเนี่ย
ใส่กรอก
เอ้าใส่กรอกคือกันคือหลอกกัน อันนี้กินกับหยัง
ใส่กรอก
นั่นหลอกกันเลยเลยเนี่ย
หรือ
กินกับหยัง
สมขาม
เออสมมะขามก็แซ่บแล้วเนาะเอามากินเด้อบัดนี้สมมะขาม
มีบ่มี
ฮะ ห้องเฮียนอยู่ไกลบ่
บ่บ่
อ้ายย่างไปน้ำได้บ่
ได้
ไปไปน้ำ
เอา
<laughs> ลืมเอา
ไม่ได้อุ้มเด้อ
ลืมหยังอ่ะ
เปล่าเปล่า
ลืมกระเป๋า กระเป๋ามีหยังแน่เนี่ย
ปึ้มปึ้ม
ปื้มเขียนหรือปื้มอ่าน
เขียน
ปื้มเขียนวะ
เขียนเพื่ออ่าน
เปิดเบิ่งได้ปะ
ไม่ได้
เปิดโซ่หน่อยนะ
เปิดเปิด
<laughs>
มีกู
มันเป็นห่อสมมะขามไปกินน้ำวะ
กูงามนะ
<laughs> งามอยู่ กระเป๋างามอยู่ สมยังน่ะ
หมากระทัน
สมอ่ะสมยังก่อน
หมากระทันเอ๊
โอ้สมมะกะทัน กินจะคนหรือสิกินหมด กินเบิดห้องเฮียนเหรอวะเนี่ยสมมะกะทันเนี่ย
บอ
มาให้อ้ายซิมจักหน่อยนะมะอ้ายขอซิมนะ
มักสมสม
นี่เป็นหยัง
แจวแจว จับ
เจียวสมมะกะทัน <laughs> คือหวานแต่ หวานหวาน ขั้นบ่ตัว <laughs>
เอ้ยบัวกินเออ กินอ่ะ
บักแตงนี่ซื้ออยู่เนี่ย น้องสาวสิออปลาสู่กิน น้องสาวคนงาม น้องสาวเพิ่งแล้วบุญเพิ่งแล้วบุญเฮือน เลยเมียนเฮือนอยู่ มันนี้เลยบ่ได้ไปโรงเรียน มาแวะกินข้าวนำน้องนะครับ บัตรหน้าย่อ อันนี้เป็นเครื่องอ๋อวะ
โดย ลมแต่ได้มีอยู่บ้านไม่สิ้นแล้วก็ลม
เออลม ลมแล้วก็หนาว น้องแป้งอีกปีเดียวเนาะเฮียน
โดย เฮียนจบแล้วก็เตะฝุ่นอยู่แล้วบัดนี้
เตะฝุ่นเฮ็ดหยัง <laughs> ปลูกผักขายแล้ว
หาเฮ็ดเวียกหั่นแหละ
เออ
ปลูกคือเดียวอยู่สวนกับปลูกคือเดียว
มื้อแรกไปหดสวนนำ
รถพักน่ะ
เนอะ
มันไก่เลย
มองใดอยู่แถวทาบ่
อืมบ่มีท่า
เบิ่งก่อนสิ
ไก่มันหักทางมันยาก ข้าวเบื่อย้ำมันกามหม้อมันบ่แซ่บ
สูตรน้องแป้งเพิ่นสิใส่ข้าวเบื่อนำ
สูตรสำเร็จเทเมา
เออ แล้วแต่ จังไดก็ได้
สูตรแบบบ่มีไผสอนเฮ็ดเองแล้วก็เป็นเอง
แซ่บเด้อล่ะ แซ่บแท้จังไดก็แซ่บ
ได้อยู่
กินได้วะ
ได้อยู่
นคร
ไปอ่ะอืมไปนครพนมสกลนครไป
มุก
อืม
มุกดาหารกับลมแห้งเนี่ย
แถวนั้นเลย
มุกดาหารกับติดของคือกัน ปลาหยังบุ ซื้อซอยผู้เฒ่าเพิ่น เพิ่นเอาเกล็ดออกแล้ว <laughs> ที่แรกสิปิ้ง ข้าวเบื่อนี่แบบใดใส่เป็นข้าวคั่วบ่หรือว่าจั่งใดคันแม่นใส่นะ
ใส่กะตับใส่เลยนะคือแกงคืออ่อมนี่แหละ
ข้าวมาบ่
โดย เข้ามาเขาธรรมดาเลย
ใส่ให้จักหน่อยแหน่ อยากกินสูตรน้องแป้งนะ
จะมันบ่แซ่บ
เออแซ่บแท้ๆ
ตำใส่ต่างหาก กะปลา ตำใส่แล้วก็ให้ปลามัน ใกล้สิสุกเครื่องปรุงเราใกล้สิสุกแล้วจะเอาข้าวเบื่อลงก็ได้
อ๋อ
แม้แต่บ่กามหม้อ
คันเอาใส่พร้อมกันมันสิกามโพดเนาะ อยากกินแกงหน่อไม้มันหันบ่แม่นยามมัน
บ่แม่นยามมาก็บ่บอกเนาะก็บ่นัดมื้อว่า
อืม
มีอยู่น้องไอก็ดิ
กินข้ามละโตเลยเด้อเนี่ย อ้ายมาก สบายดี <laughs> แม่เขามายามน้อง
เออบ่เป็นหยัง
เอากินแล้วข้าว
มาแต่ยมราช
บ่ละ
หมกป่านะครับ เดี๋ยวน้ำมันสิออกจากปลาได้ป่ะนะ น้องใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วนะครับ แล้วน้องก็หยอดปลาแดกลงไปน้อยนึง สาวงามบ้านนายอ วันนี้คุณจะทำอะไรกินครับ
เกาะป่า
เอาป่านะครับ
ตำบักแตง
สูตรนี้ใส่ข้าวเบื่อนะ
เอาน้ำมาใส่อีกก่อนเลย
บรรยากาศบ้านนาย่อนะครับ เป็นภูเขาล้อมรอบเลย อากาศหนาว มีต้นมะเฟืองอยู่หน้าบ้าน
เปื่อย
ผักกะแยงตากแห้งไว้แม่นบ่
มันแห้ง โดย เบิ่งสีมันคือดำเถอะวะ
บ่เป็นหยัง
ขี่มันดิสะ
บ่ต้องคนติ
ปลาเนี่ยน่ะ
เออคนๆเดี๋ยวมันสิเละ
เดี๋ยวทำมันเละแล้วปลามันบ่เป็นแล้ว
เออ มันบ่ค่อยสดปานใด
อืม มันต้องดิ้นเด้ว
<laughs> ต้องไปหาเองละ
ๆอืมสอนซื่ออยู่
ไปหาสอนปะ
หาสอนเธอเลย
จักแล้วมีหม้องสอนบ่
บ่มีแล้วยามนี้
น้ำบกวะ
บ่มัน น้ำมันมันเย็นว่ะ
อ๋อ
ถามคนลงแล้วทำไมสิลง อ้าวมือมันมือวันที่หนึ่งที่สองมันบ่แม่นบ่
บ่อันนี้เว้าอยู่อั่น หม้องไปเมื่อคืน
อยู่มาลาด
อยู่ยมราช
เออ
อยู่ห่างห้องพักเลย เนาะ
เออแม่นแหละยมราชเขาเฮ็ดอยู่
อ่า นอนฟังเพลงเมื่อคืนเลยเมื่อคืน อ้ายนึกว่ามันซ่า
อันนี้นะ
<laughs>
เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดไปตากแห้งไว้มันจั่งหอมคือเก่า
แม่น
เก็บง่าย
อืม
หน้าแล้งเนี่ย
มาแล้วก็ล้างล้างล้างแล้วก็เอามามัดใส่ตอกไว้แล้วก็ใส่ถุงไว้ ผู้สาวก็บ่ลงมาหาเลยเนาะ
เอิ้นลงมาแหน่
บ่ลงมา ไปค้นเอาละผู้สาวสองคนไปเทิงนะผู้บ่าวผู้เดียว
แบบหอมเลยตอนนี้หอมผักกะแยง ผักกะแยงตากแห้งสุกแล้ววะป่า
ชุกละมันเปื่อยละ
ต่อไปก็สิตำบักแตง ที่จริงอยู่สวนเพิ่นก็มีตำบักแตง
มีแต่ปลามันบ่สดว่ะ
แต่ว่ายามนี้มันร้อนวะ <laughs> ก็เลยซื้อมาตำนะครับ สิให้น้องแป้งตำสู่กิน บักเล่น บักกอก เพราะว่าเพิ่นเพิ่งแล้วบุญนะครับ
ใส่ไปลงแตงอ่อนบ่
โอ้บ่ได้ล่ะนะ
หึ ล้างก่อน อ่อนอยู่บ่ ตามไปตามเบิดกาบเลยบ่
อ่อนอยู่ แม่นตำเบิดกาบเลย
สองมากพอบ่
ของหมัก
สามมากพอเนาะ
พอ
เอาอยู่บ่
พอแล้วหลายแล้ว
จันว่าอย่ามาอยากกินหลาย
กินสามคนน่ะ
คนละมากนะ
กับผู้ที่สี่ที่หาเพิ่นบ่ลงมาเนาะ
เขาบ่อยากลง
<laughs>
เขาอาย
เออ
เฮาละบ่อาย
อายเฮ็ดหยังมีแต่อายน้องกัน
อืมบ่ได้อายดอกธรรมดา
อืม
น้องมลดีบ่ลุกมาเนาะ
เพิ่นว่าจักหน่อย
บ่ บ่ถ่ายดอกลูกมา
เออลงมากินข้าวพอดี
มาให้มาให้ให้เห็นหน้าเนี่ย
อืม บอกแล้ว เอาลงไปให้ตีเห็นหน้าเลย
น้องไผ่อายบ่
อืม
ที่ลงไป โอ้โห
งามไหน
โอ้ยฝันว่าเขาสิเอาไอ้เจ้า
เอา
คุณน่ะเอาเอาอย่างเดียวนี่ก็ได้
เจ้าน่ะสิเอาเขาบ่
เออเจ้าว่าสิเอากับเจ้าบอก
เออ
อืม
แล้วเจ้าบ่เอาเขา
เบิ่งท่า เอาเอาเอา ขอเงินในเงินแต่แต่งเนี่ย
อืม นี่ขายไปแล้วแหละดินแถวเนี้ย
เดี๋ยว
อืม
น้องแป้งเฮ็ดตำให้กินตำแตงครับ เพิ่นไปเอามาอยู่สวนพุ่น
ตำรุ่นใหม่
ตำหยัง
ตาเปิดกาบมันล่ะ
อืม
อืม
ตำบักแตงสูตรคำม่วน
สุดสุดมัว
<laughs> น้องแป้งตำให้กิน เพิ่นยังวิ่งเบียร์อยู่ช่วงนี้ บุญเฮือนเพิ่น
ยังนอกอยู่
กินติดต่อกันจักมื้อล่ะ
สาม
<laughs> เหมือนไปจักแก๊ส
เบิดรอหลายขนาดเลยนะลังอีกเบิดเป็นลัง
นับบ่ถ้วนละติ
อืมนับบ่ได้เลย
มื้อบุญเนาะธรรมดาล่ะ ปีละเทื่อ
แม่นแหละ
บุญปีละเทื่อแต่ว่าเฮาน่ะ กินอยู่ตลอด <laughs> กินหมดปี เฮาบ่ได้กินปีละเทื่อ
เมาก็เมาเบิดปี
เออ
เมาแต่ปีกายมาปีนี้ยังเมาอยู่
<laughs>
หลังความโพด
แม่นหยังอ่ะ
เบิ่งท่ายางเลย
หึ
ใส่อีก
รสดีนี่
รสเอ้ยรสดีหรือชูรส
เออ
ผงนัวแป้งนัว
รถรถ
เราบ่ได้ใส่หลายดอกเราใส่ไปแล้วสามบวง
แบบแบบมันจังแซ่บเด้มันแซ่บแล้วอันนี้เด้มันบ่ได้แซ่บมันคนตำ
เอ อ
ใส่ลงหมดอะนะ
คนตำหาบ่แซ่บ
ตำทั้งอัน อันใส่น้ำ
ใส่บ่มะกอกมักอยู่บ่มะกอก
กินได้เบิดมาแต่น้องแป้งตามกินเลย
ใส่ลงไป
สูตรเอาสูตรน้องแป้งนะ
ถ้าสูตรเฮายาที่เจ้ากินบ่ได้
กินได้เอาเลย
มันเผ็ดโพด
กินเลยกินเลย คนตำแซ่บคนกินก็แซ่บคือกัน
ปานนั้นว่านัดสิบโมง
เอาเพื่อไปถ่ายคลิปนำไปดูเนาะ
ขี่ล้อมาเรื่อยนะ
เราอะไรไปเข้าทางใดนี้เข้าแล้วว่าทางพี่
เข้าแล้ว
เดี๋ยวได้หนทางคักอยู่อะ
คักอยู่ หน้ามองหันกำลังงามนะ
เออในหาดอะนะหลายๆนะ
มองเขากำลังระเบิดหินนะแม่น
อืม
สีงามคัก
ตอนฝนยามฝนหายให้งามได้
น้ำอยู่มองหันนะ
อืม
มันหลายวะ
ก็คือทะเลเนี่ยคือทะเลน้ำจืดดีแหละ
เออ
มันขึ้นมันท่วมไปเลยแถวนั้น
มันสิมีปลาบ่คือมองหัน
มีเขาเจ้าก็ไปหากินแถวนั้นเลย
เสียดายน้ำเนาะน้ำงาม
อืม หากมันบ่ได้แห้งได้หากอยู่ในถ้ำยับเข้าไปอีกพู มันก็บ่ได้แห้งได้
มันมีถ้ำมาอยู่หัน อ๋อน้ำไหลจากถ้ำดินะ น้ำสีเขียวมรกต สีแบบสดเลยล่ะ
อืม
ใสพร้อม
นะ
ใส่บักกอกลงไป แซ่บแน่นอนเบิ่งจากท่าบีบก็ฮู้
อืม
<laughs>
โอ้ยยัง ก็ตัวแซ่บเลยนะ กอกก็มีแต่หมากเนี่ย สงสัยมันได้อยู่หลายมื้อเลย
กินสิ้นดาดบ่เฮามื้อแลง
สินได้หรือใส่ท่าฝรั่งบ่
ท่าแขกแล้วปะอยู่ท่าฝรั่งมันล่ม อาสินอนอยู่ท่าแขกพอดีแล้วมื้อแลง
บ่ดอก
นอนชมวิวอยู่คืนก่อน อื่นจังสิข้าม
บ่ใส่ดอกกระหมากใหม่ อันนั้นเรา ได้ไปดอกแล้วอีพ่อบ่ให้ไป ไปเล่นในเมือง คันท่าฝรั่งแบบเออได้อยู่
มันก็บ่ไกลเนาะใกล้ๆบ้าน
ไปเล่นมัน
มาท่าแขกบ่มื้อแลง
เออ ไปบ่ไปเล่นบ่
เออแชตแชตหาเอาโจ้อยู่เนาะมื้อนั้นเนาะ
เออ
แชตแชตหาชวนไปกินเบียร์บ่
บ่นึกว่ามันอยู่อั่น ท่าพลังซะดอก พาน้องมามื้อน่ะ
มื้อลมหนาวๆบ่
บ่เลยธรรมดา
อ๋อ
มาก่อนอ้าย มื้อหนึ่งสองมื้อนี่ก็
เออ
บอลอบก่อนบอลอบต ดีแต่บอลอบตบ่มี รักเดียวสิลงซ้ำฮะ
คันลมแห้งคือจากมือถ้าเฮามานะโอ้ตาย ลมโตนผู้ตามตามอยู่ แซ่บแล้ว
ซิมเบิ่งก่อนเดี๋ยวมันบ่แซ่บ
บ่ต้องซิมดอกระดับมือโปร
อืม
ระดับมือน้องแป้งแล้ว
ซิมมาเด้อ
ไหน ผงนัวเติมบ่
สามบ่วงละ บ่รู้รสชาติจักสิเจ้ากินรสชาติแนวใด
เออกินคือน้องแป้งตามมาละกินรส
สมหวานอะ
แม่นแล้ว
น่าจะหวานมือแห้งแล้ว
รสชาติมาตรฐานสมหวาน คนตำได้สมบ่หรืออาบน้ำละ
จิตจัด
อ่าคน <laughs> คนตำจีดจาด คนตำเป็นรสแซ่บ มื้ออื่นก็ไปโรงเรียนหวะ
ไปแล้วมื่นเดี๋ยวพ่อยังปลุกเงียบไปแต่เช้าอะเรามีคนเมียนเฮือนซื่อ
เออ
ซิมกันเด้อ แซ่บอยู่บ่
แซ่บไปละ
บ่แซ่บ ปรุงหลายแล้วมันบ่แซ่บเด้
เออ ลืมแล้วเหรอ
ลืมว่าเอารสชาติ
และแล้วเวลาที่รอคอยก็มาถึง <laughs> ความรถนะ
เบิ่งหน้ามันหูแดงปานเนี่ย้
โอ เป็นแซ่บแท้ มาแวะยามน้องสาวนะครับน้องสาวเฮ็ดแนวกินสู่กิน ตำแตงครับ อ้อป่า
ล้างผักก็ได้ ผักเนี่ยล้างแล้ว เอาไว้ดิ ชัวร์
แป้งเอาขนมให้ อ้าวพี่แป้งคือใจดีแท้ มื้อนี้พี่แป้งใจดีคู่กันบ่เนาะ
วันนี้อันนั้นทอดดีกว่า อืม
ได้
แป้งในถุงนี่แป้ง
ครับจือ
นักเรียน
เอาให้พวกเราบ่
อันนี้ก็เด็กนะ
อันนี้ก็เด็กนะบอก
แต่พอสิไปเบียก คู่กันดีวะ
คือกันนะ
คู่ปะ
เด้อแฟนไทย
เอ๊ะ
กินก๋วยเตี๋ยวทำกินแล้วท้องนี้
เออ
ย่องเอื้อยแป้งค่ะเท่
ว่าไม่ค่ะเอ้ยแปลคนสวยว่าพอไปเด้อหนึ่งสองสาม
แฟนคนไหน
อิน
เขาเจ้าหยอกเราเหรอได้ไก่ไปโรงเรียนกันหยอก
อ๋อ
เออไปโรงเรียนแล้วจะไปโรงเรียนแล้วนี่ ไปย่ำเลยกี่โมงเลย
เด้อ
ทำกินก๋วยเตี๋ยว
บกมืออ่ะเนี่ยหนึ่งสองสาม
บ๊ายบา
อ่าบ๊ายบายขอบคุณครับ
ย
เอามาเมื่อนี้เจ้านี้ก็พอ
เอฟ ซี พี่แป้งเพียบเลย เอฟ ซี พี่แป้ง เอื้อยแป้งงามบ่
ไปเก็บบ้านคืน
งาม
ห้ามตัวเด้
งาม
ไปเก็บต้นหนึ่งก็
งามบ่
งาม
อยากงามคือเอื้อยแป้งบ่
ไปเก็บเฉย
ยาก
อันอยากงามคือเอื้อยแป้งก็ตั้งใจเฮียนเด้อ
ก็แพ้กันไม่ตั้งใจเฮียนนะ อ่ากินข้าว
ลงเลย
ห้ามบอกว่าบ่แซ่บเด้อ
อืม
เค็ม
นัว
อร่อย
แน่ มามากินน้ำลายปะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หายเหรอ
ไฮมันแปลว่าหยัง
งาม
ไฮไม่แปลว่างาม
ไม่เป็นคืองามแท้
อ๋อ
ขอตัวเหรอ
บ่ได้ตัวดอก
เขาก็ว่าเรื่องนี้คู่มือไก่ไปโรงเรียนกับเว้า
เอฟ ซี หลายขนาดเลย
ตัวกินขนมนะ
มายามน้อง
ตัวกินขนม
อืม สุดยอด
อืม สุดยอดความประแสบ
สุดยอดความแซ่บ โอ้ เอฟ ซี <laughs> ตำแตงสูตรน้องแป้ง โอ้จวดฮะ ปกติกินรสนี่ปะ
เผ็ดกว่านี้อีก
อ๋อจวดดีปะ
อุ้ย เฮาบ่ค่อยเฮาเฮา
โอ้จีจ้าขนาด
เผ็ด
รสชาติสาวแป้ง น้องมันบอกว่าปกติเผ็ดคักกว่านี้
อยากกินมาได้
แต่ว่ารสชาติแซ่บสะใจ ปลานี่แซ่บนี่ เนื้อหวานดี
กันสดนี่ครับ มาปิ้ง มีปากมันสดแล้ว
เพื่อนอาจะจะไปกินข้าวปลาเนาะ
อืม
อยู่ไกลบ่นะ
หาไปเตะดิ
ไกลบ่
ทางมา
เป็นทั่วลำบากได้เล่นบ่
แม่
<laughs> ย่างบ่รู้สึกไปแบบไหน
บอก จับจากยืนแบบ
รถอีแตก
อืม สามสิบนาทีไหม
อืม
มีน้ำโดนไหลตลอดนะไหลตลอดปี
ทางมันไปย่างน้ำ ถ้าไปช่วงนั้น น้ำพ้นเนาะ
ยังยากสุกด้วยไถ่แล้วมันนี้
อืมคักนะ
ขนาดรถไถก็ยังต้องสุก
น้ำท่วมบางบอน
ขึ้นเอาความยากอะ
เออ แสดงว่าคักอยู่
น้าสาวคนกับทางนั้นแหละ
อืม
อยู่ไกลเดี๋ยว
ชื่อน้องครับ
น้องมน
น้องม่อน โอ้
เปลี่ยนจากน้องเมย์มาเป็นน้องมนแล้วเนาะ
นี่ หาว่า
ระวังนะ
ระวังเรื่อง
เอาหัว
หาว่านี่ก็ได้
โอ้ นับแต้มแล้วเนี่ย
หนึ่ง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  นี่
เออ
เฮ้ยสองหนึ่ง
บ่ได้เสิร์ฟโยนเอาเลยบ่ อ๋อ เอาทางนั้นต่อยบักท่านว่าเป็นแต่แซ่บแต่ เอาบักท่านมากินนะ ช่วงเวลาพักเที่ยงของนักเรียนนะครับ สาวกับต่อยบักกะท่าน เออ
นี่
โอ้
น่ะ
โอ้ เดียวเลยตัวนี้ สามต่อหนึ่ง <laughs>
แม่เฮ้ย เจอไปไหนวะ
เออ เอ้ย